สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีวิเคราะห์กราฟก่อนเข้าเทรดนะครับ อันนี้ก็ผมเข้า buy คู่ USDCAD นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราก็ดู ดูกราฟ month นะครับอาจจะดูกราฟ month ก่อนก็ได้นะครับกราฟ month นี่เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นแท่งเขียวนะครับ แท่งเขียวนี่ประมาณสี่เดือนนะหนึ่งสองสามสามเดือนนะครับ แท่งเขียวนี้ก็คือบ่งบอกว่าเขาเป็นเทรนขึ้นนะครับดูจากกราฟ month ทีนี้ก็มาดูกราฟ week นะครับ กราฟ week นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วนี่เขาเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แท่งสีเขียวอย่างนี้ก็บ่งบอกว่า เป็นเทรนขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้ รู้ว่าเทรนกราฟ week เขาเป็นเทรนขึ้นนะครับ เราก็ไปดูกราฟ day นะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราดูกราฟ day นะ เราจะเห็นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ก็คือแท่งนะเขาเรียกว่า bullish pin bar นะครับ bullish pin bar ถ้าเราตี ตีแนวแนวรับ เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนนี่เขาทดสอบบริเวณนี้เยอะมากนะครับหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ห้าวันแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ คือเขาพยายามเบรกนะครับ คือพยายามเบรกลงไป แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ เมื่อผมเห็นอย่างนี้ ผมก็ไปดูที่กราฟ เอช สี่ นะครับ อ่า เอช สี่ นะครับ เราก็จะเห็นว่า เขาก็เป็น sideway นะ ทั้งอาทิตย์เนี่ย ก็คือทั้งอาทิตย์นี้เป็น sideway นะ ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่ากราฟเนี่ยเทรดยากมากนะครับ ว่าเป็น sideway นะครับ sideway นี่เรา buy เรา sell มีโอกาสโดน stop loss นะครับ ถ้าเราตีนะครับ ตีบริเวณที่เขา sideway นะครับ หรือที่เขาทดสอบเราก็จะเห็นว่าบริเวณเนี้ยเขาทดสอบแล้วไม่ผ่านนะครับนะครับเขาจะเป็น sideway นะ sideway ในกรอบนะครับในกรอบเนี้ยนะครับ เขาจะวิ่งขึ้นลงวิ่งขึ้นวิ่งลงในกรอบเนี้ยแล้วก็ไม่มีทิศทางชัดเจนนะครับ เมื่อเขาไม่มีทิศทางชัดเจนเนี่ย เมื่อเราเข้ามาเทรดปุ๊บเนี่ยตั้ง stop loss นี่จะโดน stop loss บ่อยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ย มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะเทรดผิดทางบ่อยมากนะครับ ถ้าเราดูกราฟไม่ชัดเจนนะครับ ก็คือดูดูไม่ออกว่ากราฟเป็นเทรนด์หรือ sideway ครับนะครับ เอช สี่ เขาก็จะเป็น sideway นะครับ ก็คือวิ่งในกรอบนานมากนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบนะครับจนถึง สิบเจ็ด นะครับเราก็ไปดูจังหวะเข้าเทรดที่ เอช หนึ่ง นะครับ อ่า เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง นะครับ ก็โอ้ เอช หนึ่ง นี่ก็หายากนะ เหมือนเขามาทดสอบบริเวณนี้ แต่ว่าจริงๆมันเป็น เอช สี่ นะ อ่า เหมือนเขาทดสอบบริเวณนี้นะ ไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยเข้า buy นะ ทดสอบแล้วไม่ผ่านบริเวณนี้ ก็เลยเข้า buy หรือถ้าเราตีมาซ้ายมือนะครับ ก็คือบริเวณที่เขาเป็น sideway นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์กราฟนะครับ ก่อนเข้าเทรด ทุกครั้งที่ผมเทรดนะครับ ก็จะมี stop loss นะ คือถ้าเขาหลุด หลุด low แถวๆนี้ ก็ยอมนะครับ ก็ประมาณพันจุดนะครับ เพราะว่าเขา sideway กว้างนะครับ อันนี้ผมก็ต้องยอมนะ ถ้าเขาลงมาเยอะก็ต้องยอม stop loss ไปนะครับ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์กราฟก่อนเข้าเทรดนะครับ ซึ่งผมก็จะวิเคราะห์จาก time frame ใหญ่ เพื่อมาหาจังหวะเข้าเทรดที่ time frame เล็กนะครับ คือผมจะให้ความสำคัญกับทิศทางนะครับ ทิศทางของกราฟนะครับ หาให้เจอว่าทิศทางเขาไปทางไหนนะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็มาเข้าจังหวะเทรดที่ time frame เล็กลง อาจจะเป็น เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง เอช สี่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมตอบคำถามได้ ผมก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ